สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกนัดครับนักสู้สาวฟอร์มดุ มาชมนักสู้สาวเป็นยังไงครับกระดานที่หนึ่ง วันนี้นักสู้สาวมาหลายครั้งแล้วครับท่านนี้มาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ ขอ ขอปะทะกับ หมากฮอสขั้นเทพ อีกสักแมตช์หนึ่งนะครับ วันนี้เล่นกัน สี่กระดาน ใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาทีครับ ต้องขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม นะครับกระดาษที่หนึ่ง จะมีรูปแบบกันยังไงนะครับ นักสู้สาวท่านนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ฝีมือไม่ใช่ธรรมดา ดูฟอร์มของเธอก่อนนะครับเนี่ยลองกินสามดูนะครับ โดนกินสามดู แต่หมากก็ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรแล้วครับ หมากลงเหลือเท่ากัน กินเพื่อความสวยงามท่านเองนะครับ แทรกโอ้ไม่แทรกครับอ้าวไม่เป็นไรนะครับ ตัดสินใจไว เพื่อให้ทันรูปเกม วันนี้ นักสู้สาวที่ว่าฟอร์มดุดุอย่างไรนะครับดูครับ โอ้โหนะครับเส้นไว้ก่อนนะครับเส้นเพื่อจะได้เข้าฮอตได้ไวขึ้น แล้วค่อยตามเก็บทีหลัง นี่แหละครับ เข้าฮอตแล้วก็ตามเก็บตามกิน จัดการจัดการเลยนะครับ ขั้นเทพวิธีไปก็ปิดแต่ว่าอันตรายนะครับก็ถูก แหลกให้กินแล้วกินสอง เรียบร้อยนะครับกระดานที่หนึ่ง นักสู้สาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง กระดานที่หนึ่งนั้น ไม่สู้กับยากนักนะครับ นี่เพราะฝีมือของนักสู้สาว ฝีมือเก่งฝีมือดีก็ดูเหมือนง่ายๆเหมือนชนะได้ไม่ยาก แต่หลายๆท่านที่มาเล่นนะครับก็ถอย นะหลายท่านก็ถอยเป็นว่าเล่นนะครับเพราะว่า พลาดท่า หมากฮอสขั้นเทพนะ ก็มีหลายระดับนะครับ มีหลายระดับ แลกไว้ก่อนครับ เพื่อเปิดทาง อันนี้เป็นกระดานที่สองนะครับกระดานที่หนึ่ง กำชัยชนะไว้แล้ว มาชมกระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับอ้าว เปิดให้กินฟรี อืมเปิดให้ นักสู้สาวกินฟรีอย่างนี้ก็ ยิ่งลำบากนะครับ ยิ่งแลกต่อไปอีก ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ อีกแมตช์หนึ่งนะครับหมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์ ไปแล้วครับ เส้นทางที่จะเข้าฮอตก็ดูดีกว่าสดใสกว่าหมากฮอสขั้นเทพ อืม สกัดไว้แล้ว ครับ สกัดไว้ หนึ่งตัวสองตัวได้สามตัวนะครับสกัดไปสามตัว อ่าให้กินฟรีอีกนะครับขึ้นนำสองศูนย์เลยครับ ด่านที่สาม ด่านที่สองเมื่อสักครู่นะครับหมากฮอสขั้นเทพก็ไม่มีที่ไปนะครับอ่ะเป็น นะครับ ครับ หมากชุดนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ สีลายพร้อย มาเลยนะครับ ก็สีสัน โอ้นะครับ เส้นให้กินเลยนะ ให้กินสองแล้วกินสองคืน นะครับ หมากสูสีกันแล้วครับ อืม หมากสูสีกันว่าใครจะมีไหวพริบที่ดีกว่า สาวนักสู้จะ ทำอย่างไรนะครับอืม การนี้ก็ใช้เวลานานแล้วครับ เกมยาวแน่นอนสำหรับ ตานี้กระดานนี้นะครับ มีหมากเท่ากันฮอตเท่ากัน นะครับ ใครจะมีไหวพริบ อะไรที่ดีกว่านะครับ หมากสูสีกันต้องใช้ มันสมองพอสมควรนะครับ อืม โอ้ผิดยาวนะครับอันนี้ นี่ครับทางฮอต นักสู้สาวก็ ระมัดระวังตัวแกเลยนะครับ อืม อย่างระมัดระวังกันอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชม หมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์ วันนี้ นักสู้สาวแฟนคลับมหาเก้านะครับ สาวสวย ก็มาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็ลองขอลองอีกสัก นะครับ ลองอีกสักแมตช์หนึ่ง โอ้คราวนี้นักสู้สาวจะเริ่ม มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าฮอตเป็นตัวที่สอง นะครับ มีโอกาสเข้าฮอตเป็นตัวที่สอง ถูกแลกให้กิน ถ้าหมากธรรมดา แต่ว่าหมากฮอตของ ออนไลน์เรียกว่า หมากฮอตขั้นเทพนะครับ ก็มีฮอตเพียงตัวเดียว คราวนี้ ความได้เปรียบ มีแน่นอนสำหรับสาวนักสู้ครับ นักสู้สาว นี่ครับ มาถึงตอนนี้ หมากฮอตออนไลน์หมดที่ไปแล้วครับ ถูกฆ่าแน่นอน นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ฮอตโดนฆ่าแล้ว นักสู้สาว ขึ้นนำ สามศูนย์ ครับ โอ้โหนะครับ มากระดานที่สี่กระดานสุดท้าย กระดานสุดท้าย จับตาดูครับพี่น้องกระดานนี้ ไม่มีใครชนะครับ กระดานนี้ไม่มีใครชนะ เป็นยังไงครับ เพราะอะไร ทุกคน ก็เรียกว่าเดินอย่างระมัดระวังนะครับ ขั้นเทพก็เตรียมมา คืออย่างน้อยก็ไม่อยากให้แพ้แบบ หลุดลุ่ย นะครับ แต่มาสักตาหนึ่งก็ยังดีนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ นักสู้สาว กินอุตลุดนะครับ อืม นี่นะครับ ครับ ครับก็จำเป็นต้อง เปิดให้กินแล้วครับต่างคนต่างกิน เพื่อไป วัดกัน ใน ข้างหน้านะครับจะเป็นอย่างไร นี่ครับก็ หมากสูสีกันอย่างนี้ก็โอกาสชนะยาก ครับ นะครับก็ ก็จะ มีโอกาสเสมอกันสูงมากครับ นะครับ ขั้นเทพก็แลกกินแล้ว ก็เข้าฮอต กระดานนี้คงจบลงด้วยเสมอกันนะครับอ่าชมไป สู้สาวก็เข้าฮอตนะครับ จบเกมเสมอกันในเกมนี้นะครับแล้วรวมแล้วนักสู้สาวชนะ สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ